แต่จะเห็นได้ว่านะครับยังไม่สามารถจะควบคุมได้นะฮะ นี่ฮะ เราจะต้องตั้งค่าเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ กด back นะครับ back ตาส่วนยืดเต็มจอ สิบหกต่อเก้า ผมลองยืดเต็มจอดูนะครับ นะก็จะยืดแบบนี้ กดสตาร์ทตรงนี้นะ ก็ขอสวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนใช้งานจอย BSP-D8 นะครับเล่นเกม Emulator นะครับก็จะเป็นเกม พี หนึ่ง กับ พี สอง นะครับก็ความจริงอ่ะจอยตัวนี้นะครับมันสามารถเชื่อมต่อได้หลายโหมดมากนะครับรองรับอุปกรณ์หลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS Android นะครับอ่าเป็น Nintendo Switch ก็ได้ Windows ก็ได้นะครับผมอ่า พี เอส สี่ พี เอส สาม ได้นะฮะ แต่ว่าคลิปนี้นะครับผมก็จะสอนเฉพาะโหมดของ Android ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามีหลายคนส่วนใหญ่ซื้อไปเล่นพวก Emulator นะครับ พวกเกมเก่าๆเงี้ยเกมบอยเกม พี หนึ่ง พี สอง อะไรเงี้ยนะฮะ ให้เราเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม B นะครับ B ค้างแล้วก็ตามด้วยปุ่ม power นะฮะ ไฟจะต้องเป็นไฟสีม่วงกระพริบแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราไปที่บลูทูธนะครับ สแกนหาสัญญาณนะครับ ชื่อสัญญาณจะชื่อว่า wireless controller นะฮะ เห็นไหมกด จับคู่นะครับจากนั้นนะครับพอเราจะปิดจอยเราสามารถปิดที่บลูทูธได้เลยนะฮะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่สองก็คือเวลาปิดจอยเรากดที่ปุ่ม power ค้างนะครับรอจนไฟดับนะฮะ แล้วก็เวลาเชื่อมต่ออีกครั้งนะครับกดที่ปุ่มเปิดเปิดบลูทูธมือถือนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม power ของจอยทีเดียวนะครับ เราไม่ต้องไปกดที่ปุ่ม B ค้างแล้วก็ power แล้วนะครับมันจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัตินะครับเพราะว่ามันเคยเชื่อมต่อไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ จากนั้นนะครับผมจะสอนเชื่อมต่อเล่นกับเกม เพย์ หนึ่งก่อนนะครับเราจะใช้แอปที่ชื่อว่า ePSXe นะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับ ครับให้เราไปที่ Preference นะครับ แล้วก็เลือก Input Preference นะครับเลือก Player หนึ่งนะครับความจริงมันสามารถเชื่อมต่อได้พร้อมกันถึงสี่จอยนะครับแต่ในนี้เราเชื่อมต่อแค่จอยเดียวนะครับเลือก Player หนึ่งนะครับแล้วก็เลือก Select Gamepad นะครับแล้วก็เลือก จอยของเรานะครับชื่อสัญญาณบลูทูธของจอยเรานะครับก็คือ Wireless Controller นะครับเลือกอันนี้เลยนะครับแล้วก็กด back นะครับ จากนั้นลองรันเกมดูนะครับ ก็เลือกเกมนะครับผมเลือก Crash Bandicoot แล้วกันนะครับ จากนั้นผมก็จะลัดมาที่ตรงนี้นะครับ Load Stage แต่จะเห็นได้ว่านะครับยังไม่สามารถจะควบคุมได้นะฮะ นี่ฮะ เราจะต้องตั้งค่าเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ กด back นะครับ back แล้วก็เลือก more option นะฮะ แล้วก็ไปที่คำว่า input setting นะฮะ เปลี่ยน Player หนึ่งเนี่ยเป็นดิจิตอลนะครับ Player หนึ่งโหมดตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นอนาล็อกนะครับ ให้เราเลือกเป็นแตะหนึ่งทีนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ กด back นะครับ back ก็จะสามารถใช้จอยได้แล้วนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะตั้งค่าสองจุดนะครับสำหรับเกม Play หนึ่งนะฮะ เนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับ แบบ ลื่นมากเลยฮะอนาล็อก อ่า ผมจะเล่นประมาณนี้แล้วกัน ผม save state ก่อน สำหรับ Player หนึ่งนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เข้าไปเล่นครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องไปตั้งค่าแล้วนะครับ ก็เข้าไปเล่นเกมได้เลยนะครับ มันจะ save ค่าที่เราตั้งค่าเอาไว้แบบเรียบร้อยเลยนะครับ จากนั้นผมจะสอน ตัวนี้บ้างนะครับ เป็น Emulator ที่ชื่อว่า Ether เอ็กซ์ เอ็กซ์ ทู นะครับ เป็น Emulator สำหรับเล่นเกม พี เอส สอง นะครับ กดเปิดตัวแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราไปที่ตรงสัญลักษณ์สามขีดนะครับ มุมบนซ้ายนะฮะ แล้วก็เลือกตรง การตั้งค่าควบคุมเกมนะครับ เมนูการตั้งค่าควบคุมเกม แล้วก็เลื่อนตรงนี้นะครับ ตรงแท็บตรงนี้นะครับ หาคำว่า Port Controller หนึ่ง นะครับ ความจริงมันเชื่อมต่อได้สองจอยนะ แต่ทีนี้เราเชื่อมต่อแค่จอยเดียวนะครับ ให้เราเลือก Port Controller หนึ่ง ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกตรง เซตปุ่มอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือก อ่า ชื่อของจอยของเรานะครับ Wireless Controller Touchpad นะครับ เลือกปุ๊บ มันก็จะเซตปุ่มให้อัตโนมัติเลยนะครับ มันก็จะ map ปุ่มให้นะฮะ กด back กลับมา แล้วก็ลองเข้าไปเล่นเกมดูนะครับผม ก็ Buddy Roll ก็ได้ จากนั้นให้เราจะต้องปรับเป็นแนวนอนด้วยนะครับ เออให้สามารถหมุนหน้าจอได้ด้วย อย่างนี้นะครับ อ่า เนี่ยมันจะหมุนได้ จากนั้นผมไม่รู้ว่าผมจะข้ามได้ไหม ข้ามมาไม่ได้นะไม่ได้ save ไว้ ก็ นี่ อ่า ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ ของจอยตรงนี้ กดสตาร์ทตรงนี้ นี่เห็นไหม นี่ start create data อ่า ไม่ create ปุ๊บปุ๊บ กดปุ่ม X แบบนี้นะครับ ให้เรามองแบบนี้นะครับ อ่า การจัดวางปุ่มเนี่ย มันจะมี มันจะสลัก อ่า ไม่ใช่สลักแบบสามเหลี่ยมเหมือนจอย สามเหลี่ยมวงกลมเหมือนจอยเพย์นะครับ แต่ว่าเราเล่นเกมเพย์สองอยู่นะครับ ให้เรามอง อ่า สามเหลี่ยมวงกลมกากบาทสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เหมือนจอยเพย์สองเลยนะฮะ ข้อเสียของจอยตัวนี้ก็คือมันจะสลักปุ่มตรงเนี้ยมาให้เรา อ่า มันจะเหมือนจอย Xbox นะครับ มันจะไม่เหมือนจอย Play นะครับ แล้วก็การจัดวางอนาล็อกอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆจอย Xbox คล้ายๆ Nintendo Switch นะฮะ Arcade นี่ฮะ ก็เล่นได้แล้วนะ ตอนนี้นะ อืม แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันปิดได้ป่ะเนี่ย มันสามารถปิดอ่าตรงนี้นะครับตรงนี้ไปที่ตรงนี้แล้วก็เลือก หน้าจอสัมผัสนะครับแล้วก็เลือกมุมมอง อ่าตรงเลือกตรงไม่มีนะฮะไม่มีกดแบ็คอ่ามันก็จะหายไป ก็ตอนนี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะ มันสามารถขยายเต็มหน้าจอได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่า <laughs> ต้องเข้าเมนูไหนลืมไปแล้ว เนี่ยเล่นได้แล้ว กดสตาร์ทนี่ ก็เคลื่อนไหวได้ปกติเห็นไหมปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวก่อน ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ โอ้ เตะเตะเตะได้เตะเตะเตะบนเตะล่าง ตีลังกาเตะต่อย ต่อยต่อยเตะเตะบ้างเตะอ่ะเตะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะ อ่าสำหรับเกมนี้ก็อ่า ถ้าเกิดว่าผมจะขยายเต็มหน้าจอ มันต้องไปที่ตรงไหนเนี่ย setting ตรงนี้เหรอ ว่าไป อ่ากราฟิกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก สเกลภาพให้สูงขึ้น อันนี้ความละเอียดของจอนะครับก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี เหรอ อัตราส่วนอ๋อตรงนี้ฮะ อัตราส่วนยืดเต็มจอ สิบหกต่อเก้า ผมลองยืดเต็มจอดูนะครับ ก็จะยืดแบบนี้ กดสตาร์ทตรงนี้นะ มันกดสูตรอะไรเยอะมากแปลงร่าง แต่ภาพแบบผมลองปรับเป็น อันนี้ดูนะครับเป็น อ่าตรงนี้นะ กราฟิกเป็น สิบหกต่อเก้า ดู อันนี้ผมปรับมันแบบสเกลเป็นแบบ Full เอช ดี เลยนะเนี่ย สามคูณสามเลยนะ ภาพจะคมมากนะแล้วก็ อัตราส่วนภาพเนี่ยผมให้เป็นสัก สิบหกต่อเก้า แล้วกันนะครับอาจจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะเนี่ยก็ประมาณนี้เออภาพแบบใช้ได้เลย เอาโดนอะไรเนี่ย เตะสูงเตะสูง เตะบ้างเตะ แปลงร่าง ใช้สูตรยังไงวะ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนตั้งค่านะครับจอยให้สามารถเล่นเกม พี หนึ่ง พี สอง ได้นะฮะ สนใจสั่งซื้อก็ติดต่อได้นะครับจากลิงก์ที่อยู่ตรง description นะครับผมสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับมีทั้งใน Shopee ใน ไลน์ หรือว่าใน แชท Facebook นะครับทักมาได้นะครับผม สวัสดีครับ